สวัสดีครับพี่น้อง
โก
เจอกันที่สนามวันนี้วันอาทิตย์
แกจะต้องไปซื้อของแล้วก็ไปสงสัยว่า
เบาๆ ไปเรื่อยๆออกกำลังกาย
ถ้ามีเวลาหนูบอกให้แวะมานิด
พี่เขาออกกำลังกายเหมือนกันฮะ
แกก็ไม่รู้จะมีเวลาเปล่า
ที่บ้านอ่ะมาที่บ้านอ่ะ
รับปาก
ฮะ
เป็นไลน์อ่ะ
คลิป
เฉาก๊วยยังไม่มาใช่ไหม
ถ่ายคลิปเดี๋ยวไปลง YouTube
อ๋อ
เข้าเน็ตเข้าอะไรบ้างป่ะ
มีเน็ตแต่ไม่ได้เข้าไม่ได้ลงผมไม่ได้ลง
ไม่ เหรอ ผมเอาไปลงใน YouTube ไง
อ่า
คลิปใน YouTube ป๋าวันนี้ทำอะไรป๋ารดน้ำดำหัวกันเหรอวันนี้ อ๋อวันนี้เขามีรดน้ำดำหัวนะที่สนาม
ไปเล่นสงกรานต์ด้วยกันเล่นสงกรานต์
เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ
ครับครับขอบคุณ
กาแฟชานิดๆหน่อยๆมาด้วย
นี่ฮะ เขาจัดงาน
มีกาแฟ
<laughs> ครับป๋า อ๋อวันนี้เขามีการรดน้ำดำหัวคนเยอะสนามคนเยอะ คนเยอะ อากาศดีครับวันนี้ชิวๆกว่าวันอาทิตย์ฮะเราก็กลับสายหน่อยนะฮะ8 โมง 9 โมงก็ได้นะกลับเล่นกับตัวนี้เหมือนเดิมครับตัวดึง นะ เตรียมของ
เอาของมาแล้วนี่
แอลของเปล่า
เอาของ
วันนี้ก็วันที่23 23
วันอาทิตย์ที่สาม
วันนี้วันที่อาทิตย์23อาจจะถ่ายให้พี่น้องดูแค่คลิปเดียวฮะแล้วเดี๋ยวผมไปลงให้พี่น้องดู ออกกำลังกายกันบ้างนะครับพี่น้องครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงจิตใจก็แข็งแรงด้วยฮะ
โอ้หาได้เยอะแล้วนะเนี่ย
วันละนิดก็ได้ฮะ ไม่ได้ออกตอนเช้าก็ตอนเย็นก็ได้ฮะ
เอาไว้ให้ยากระจุอีก2 พวง
แต่ถ้าจะให้ดีเช้าเย็นอย่างเงี้ย มันสดชื่นดี
ทันกันแล้วเนี่ย
ใคร
แกบอกแล้วล่ะเขาให้แกซื้อของ ไปบ้านนู้น แกก็ซื้อไว้เมื่อวานบางส่วนแล้วก็เช้านี้ไปซื้ออีกบางส่วน แล้วก็ สงสัยจะไปเลย บอกว่ามีเวลาแวะมาสักนิดนึงสิแกบอก ไม่น่าจะมีนะแต่ว่า ก็แหละหนูก็บอกอยู่
ตัวหนึ่งก็สามารถ พลิกแพลงได้หลายท่าเหมือนกันเครื่องเล่นนะฮะอยู่ที่พี่น้องจะพลิกแพลงว่าจะพลิกแพลงยังไงแต่ต้องพลิกแพลงให้ถูกต้องนะฮะ
เขาออกไม่ได้นะเนี่ยมันถึงเหลือ
ถ้าพลิกแพลงไม่ถูกต้อง
เขาออกไม่ได้มันถึงเหลือ
เส้นอาจจะพลิกอาจจะ อันนี้ได้ฮะ
ตกกินมันจะไม่เหลือ
เออ พอไว้1 พวง ไว้ให้ยาย แล้วเนี่ยกำลังแกะอยู่ช่วยกันแกะ
อ้าวพี่ดา เฉาก๊วยยังมาประมาณนี้นะ ไม่ได้มาตัดนะ
เออใช่ต้องตัดเอง ก็บอกแล้วว่าเอามาตัด
ตอนนี้ผมก็พลิกไปสองท่านะฮะตอนนี้ มันจะมีจับแบบเอามือเข้าแบบนี้ฮะแล้วก็ดึงลงนะแล้วก็แบบนั้นคือแบมือออกนะฮะ มันคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเอาลงให้พี่น้องลงให้พี่น้องดูนะ
อันนี้ไม่บาง
อย่าลืมนะฮะดูคลิปผมอย่าลืม กดไลค์แล้วกดแชร์ผมด้วยนะฮะ พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะพิมพ์คำว่า เช้าสดใสกับการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะฮะมันก็เจอคลิปผมเด้งขึ้นมา อย่าลืมครับดูแล้วกดแชร์กดไลค์ผมด้วยฮะ เข้าไปใน YouTube นะฮะพิมพ์คำว่าเช้าสดใสกับการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะ ที่บ้านก็ได้ฮะ
อ๋อลง YouTube ใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวสงกรานต์วันนี้ลง YouTube มั่งดีกว่า
ได้ได้ อย่าลืมครับพี่น้องดูคลิปผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็ติดตามมาไปเลยฮะ เดี๋ยววันไหนผมพาพี่น้องไปที่สนามอำเภอนะฮะมันจะมีสนามที่หน้าอำเภออีกสนามหนึ่งแล้วก็ เห็นเขาบอกว่ามีฟิตเนสนะฮะตรงอำเภอ ตัวนี้เมื่อกี้ผมก็สาธิตไป2ท่าแล้วฮะ ต่อไปก็ท่าที่3ท่ายากหน่อยฮะท่าที่3พี่น้อง ทำไม่เป็นก็อย่าทำนะหลังหักนะฮะ หลังอาจจะหักได้นะ มันช่วยได้เรื่องกล้ามท้องได้เยอะเลยฮะ พี่น้องไม่เคยทำอย่าทำนะฮะ หลังอาจจะหักได้
ดีนะเนี่ยเอามีดมาด้วยเนี่ย
เหลี่ยมลูกเต๋าเลย นะ ทำเป็นลูกเต๋าเหรอ
เรียนลูกเต๋าเลย ช้อนปาก
เออช้อนปาดช้อนแกง มันนั่นลูกเต๋าแล้วลูกเต๋าน่ะ กรีด นั่นไปเรื่อยๆไป กรีดอีกทีเป็นลูกเต๋า
พี่สมชายอย่าเพิ่งกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
มานี่มาเล่นสงกรานต์กันก่อน จะรีบไปไหน มาเล่นสงกรานต์กันก่อน
กลับจะอยู่กลับจะอยู่พัฒนาเลยเอาไปเล่นสงกรานต์กันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อย่าเพิ่งกลับนะคะ
กลับแล้วเหรอ
เล่นสงกรานต์กันก่อน แล้วก็ทานอาหารร่วมกันก่อน
โอเคพี่น้องคลิปนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่แน่ถ้ามันอยู่สักพักหนึ่ง ที่สนามนี่เขามีการเล่นสงกรานต์กันนะฮะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง ผมอาจจะถ่ายตอนเขาเล่นสงกรานต์กันลงให้พี่น้องดูฮะ จะสนุกมากโอเคครับบ๊ายบายอย่าลืมฮะ love ทุกคน ดูคลิปผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่า เช้าสดใสกับการออกกำลังกายนะฮะ เจอคลิปผมได้ขึ้นมาโอเคครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมถ่ายให้อีกเทคหนึ่ง